ลุงช่างคะลุงช่างคะคอนโดสูงสูงอะค่ะเขาทำระบบน้ำกันยังไงคะ
ก็จริงๆระบบน้ำนี่หมายถึงน่าจะหมายถึงน้ำดีใช่ไหมครับน้ำดีก็เหมือนอ่ะถ้าเทียบกับบ้านก็คือแน่นอนต้องรับน้ำจากประปาเข้ามาแต่ท่อก็จะใหญ่ขึ้นถูกไหมครับสิ่งที่เขาต้องมีเพิ่มเติมก็คือเขาต้องมีบ่อหรือถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับพักน้ำสำรองน้ำไว้นะครับเสร็จแล้วต้องมีระบบปั๊ม ปั๊มขึ้นไปโดยปกติถ้าคอนโดสูงๆจะไม่ปั๊มอัดไปจ่ายตามห้องนะครับเขาจะอัดขึ้นไปบนถัง ที่อยู่ชั้นบนสุดหรือดาดฟ้าเพื่อจะเอาน้ำไปกักข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วค่อยปล่อยลงมาครับปล่อยลงมาจากข้างบนเพื่อให้ gravity ลงมาแต่เขาจะไม่แบบท่อเส้นเดียวแล้วจ่ายมันทุกชั้นทุกห้องมันทำงั้นไม่ได้นะครับไม่งั้นห้องล่างๆไม่มีน้ำเขาก็จะแยกโซนแล้วก็เป็นท่อเมนจ่ายแยกเป็นโซนๆเพื่อมันจะได้ควบคุมการไหลของน้ำได้ นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับบ้านแต่ว่ามันต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยอะเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ต้องมีการออกแบบการไหลอะไรต่างๆนะครับขนาดท่อต่างๆขนาดปั๊ม อ่า